จ้า เอามือสอง
8 1 8 9
เอาเก็บของใช้ได้
1
ไม่ต้องเลิศหรู
8 9
ขอให้มัน perfect
1 9
โอ้โห
ไง ไม่ต้องเลิศหรูเออ perfect แล้วก็มือสองครับนะ
ค่ะ ยังไงส่งให้
เสียงดีเสียงดีด้วยนะ
อย่างดีราคาถูกเสียงดี
แล้วก็ ผ่อน5 งวดเหรอ
อาจารย์ ถ้าออกรอบไม่ได้หนูจะได้อาจารย์ผ่อนนะ ถ้าจะได้ออกรอบ
อัน คอร์สนี้เรียนกันเจ้าตาย
เดี๋ยวต้องจ่าย
โอ้ เยอะจริงๆ
พี่ตาแข่งผู้สอนนะ
อัน เปิดคอร์สใหม่ คอร์สจนตายเรียนเจ้าตาย
วันนี้พวกเราไม่ง่วงรู้สึกจะมาหาวแล้ว
ที่พวกเราหมอจะมาหาเลย
เปิดคอร์สใหม่คนให้เรียนเยอะเนาะ คอร์สนี้เต้าตาย
ตายก็ตายอ่ะ
รุ่นนี้ได้ชื่อรุ่นหรือยังเนี่ย
ยังครับรุ่นเฮฮาปาร์ตี้ครับ
รุ่น
อาจารย์
นะ
รุ่นเฮฮา
รุ่นนี่ฮะ
ครับ
รุ่นปลูกหญ้าเนี่ย เขา รุ่นสี่เนี่ยเป็นรุ่นศิลาแรงนะทำไมถึงศิลาขนหินใส่เนี่ยทำระเบียงมันน่ะประมาณเนี่ยถามเถอะ
รุ่นยาแพทย์บ่
สองลำรถว่าสามลำรถอะ
อาจารย์
สามลำรถเจ้า
อาจารย์เปลี่ยนใหม่
สามลำรถเลยเนาะ
เจ้า
หนูเปลี่ยนชื่อใหม่รุ่นเขียวขจี
ฮะ
รุ่นเขียวขจี
รุ่นเขียวขจีอ่ะ
ครับ
โอเคอ่ะมาดู
ปลูกหญ้าเขียวขจี
ฮัลโหลโอเคเอาดูอันไหนก่อนเนี่ยดูใกล้ๆจะมาก่อนก็แล้วกันนะ โหนี่รวมได้เท่าไหร่เนี่ย เรารวมหมดเลยนะ รวมได้เท่าไหร่
26ครับ
26โอ้ เลข8เป็นไงบ้าง
รวย
บ้านเท่าแก่บ้านหลังนี้บ้านของใคร โอ้แน่นอนหุ่นเท่าแก่เลยนะ
อาซอครับอาซอ
โง่เฮงเลยเนี่ย
อาซอครับ
เราดูคนว่าโง่เฮงเท่าแก่นี่ดูไงหรือเปล่า
ดูหน้าผาก
นี่ใช้ได้ไหมนี่ใช้ได้เลยดูหน้าผากหัวล้าน
หัวละล้านแล้วก็โหนกโหนกนูนนูน
หัวเถิก นูนๆด้วยนะแล้วก็ผมจุกเนี่ยเราดูละใครที่
เอาสองมือโปะ ไม่ใช่สองมือโปะนะอาจารย์
ผมจุกๆเนี่ยเดี๋ยว ถ้าผมแบบ เอา ปกหน้าเนี่ยอันนี้เป็นเท่าแก่บางทีไม่ได้เป็นอะไรเซลเออร์ ผมไปเปียทั้งนั้นอันนี้จะเป็นเซลเออร์เลี้ยงเป๊ะสองแก้วอะไร อันนั้นเนี่ยแต่ถ้าอะไรนะเข้าไปร้านปุ๊บถ้าเห็นเลยว่าอะไรนะไปปุ๊บถ้ามีผมจุกสูงๆเนี่ยอันนี้จะเป็นผู้ระบบผู้จัดการผู้บริหารผู้เชี่ยวชาญ ใครที่ยังปล่อยทรงผม อะไรนะปล่อยยาวๆเนี่ยแสดงว่า ยังเป็นลูกน้องเขาอยู่เป็นพนักงานอยู่แต่นี่แสดงว่าบ้านเท่าแก่
เลยค่ะ
โลกอะไรนะบ้านหลังนี้มีแต่เท่าแก่อยู่ แล้วก็อะไรนะ
แล้วกับพี่ก็ลำบาก
อยู่เนี่ยก็ทำเงินได้ดีเหมือนกันนะอยู่มานานได้ยังหลังเนี่ย
จะ20 ปีแล้วค่ะ
โอ้โหจะ20 ปีแล้ว
แต่ว่าไปอยู่เมืองนอกตลอด
ไปอยู่เมืองนอกตลอดโอ้โหตายเลย
เพิ่งกลับมา2
แค่
ปีติดโควิด
แล้วกลับมา2 ปีเนี่ยโอ้อยู่เมืองนอกแล้วใครอยู่อ่ะแทนอ่ะมีคนดูแล
ค่ะ ก็ปิดไว้อะค่ะ
ปิดไว้20 ปีเลย
ไม่ไปแบบว่ากลับ2-3 ปีกลับที่อะไรแบบเนี้ย
โอ้โหเสียดายเดี๋ยวจะมาไปอยู่ทีสักนี่เราไปเฝ้าให้
ต้องให้มีคนอยู่ใช่ไหมคะ
นะ
ต้องมีคนอยู่
บ้านเนี่ยถ้าไม่มีใครอยู่นานๆไปนานๆไปเนี่ยบางครั้งมันจะมีอะไรนะครับว่านะ
สัมภเวสี
สัมภเวสีมาเอ๊ะบ้านนี้ทำไมมืดๆเนี่ยไม่มีใครอยู่อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเขามาจองเขาอยู่ไว้ก่อน
เขาเข้าไปอยู่ เพราะมันก็ไปร้องรำทำเพลงอะไรเอ๊ะไม่มีใครมันก็อยู่นานไปของมันเวลาสังเกตไหมเวลาเราไปอยู่บ้านร้างไปอยู่โรงแรมร้างหรือว่าอะไรที่มันไม่ค่อยมีคน
เราเป็นเจ้าของ พี่หญิงก็ซื้อกระจก
พอไปอยู่คืนนั้นเราไปนอน
ทำกระจกไว้
ไม่นอนไม่ค่อยหลับ
ทำกระจกไว้หน้าบ้านแล้วแค่นั้น
เราไม่รู้หรอกว่ามันมีเจ้าของนอนอยู่ตรงนั้นเราไปนอนทับมันนะพลิกไปพลิกมาพลิกไปดิ้นไปดิ้นมาไม่หลับนะบางทีมันอาจจะมีสัมภเวสีคือว่าบางทีเนี่ย บางทีต้องมีคนอยู่บ้างอะไรบ้างจะดีนะ บางครั้งเนี่ยบ้านเนี่ยบางครั้งเขาว่าหยินหยางต้อง balance บ้านหลังใหญ่โตมโหฬารแต่คนอยู่คนสองคน อันนั้นก็ไม่ค่อยดีบ้านหลังเล็กนิดเดียวแต่คนอยู่เป็น10 20ก็ไม่ดีเหมือนกันบางครั้งบ้านเนี่ยต้องสร้างตามแบบเขาว่ามันหยินหยางมันต้องพอดีคนก็อันนี้ คนเยอะเกินไปก็ไม่อันนี้คนน้อยเกินไปก็ไหนให้อยู่พอดี แต่ก็โอเคนั่นเนี่ยเรามีบ้านหลังนี้เราถึงได้ไปเลยนะทำเงินทำทองต่างประเทศ ยิ่งอะไรนะยิ่งได้ตังค์เยอะนะ โอเค29112นี่บ้านของใคร
นี่
ฮะ
ทำ
อ๋อผ่อนหมดแล้วยังไม่ใช่นะ
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ หมดแล้วใช่ไหม
บ้าน บ
ไม่มีปัญหา
่ได้พร
ไม่ได้ผ่อนซื้อสดเลย
อะไรครับ
บ้านของบ้านเก่า
บ้านตระกูลนะครับ
บ้านตระกูล
อ๋อบ้านตระกูลนะอ๋อ29112ใช่ไหม112นี่เพราะว่าอะไรนะบรรพบุรุษสืบทอดมาเป็นท่อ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 นนะไม่แน่นะเลข2นี่29112บ้านหลังนี้อยู่กันสงบสุขเลยนะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่แล้วเป็นอะไรนะต่างคนต่างไม่ค่อยมีทิฐิอะไรกันไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ ยอมกันตลอดคนยอมกันทุกคนเลยเป็นไหมเป็นไหม
อยู่สบายสบายครับ
อยู่สบายสบายอยู่แบบกันเองกันเองอ่ะ จะไปไหนจะทำอะไรแบบไม่มีใครแข็งเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ยอมกันหยวนหยวนกันไป นี่กลับมาตีหนึ่งก็หยวนหยวนไปนี่กลับมาตีห้าก็หยวนหยวนไปหรือว่าไม่มีใครแบบจะไปอันนี้เท่าไหร่
ไม่ก้าวไก่กัน
ไปแล้วบ้านเลขที่ใคร128อ่ะ มาของน้องเลย
184 184 รวมได้เท่าไหร่
128 ของใครอ่ะ บ้านเลขที่ตรงกันเลย
นะ
128ของ
134 อันนี้ของใครเนี่ย
28
ของไก่ ของไก่ก็มีเลข4ไหมไม่มีนะ ไม่มีเลข4นะ โอเคไม่เป็นไร134บ้านนี้ขาดความอบอุ่น หรือว่าอยู่คนเดียวเนี่ยเอ๊ะ มีใครมานอนใครมีเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊ก อะไรกลัวๆหรือว่าอะไรก็บ้านเลข4นี่เป็นบ้านขาดความอบอุ่นบางทีหลังมันใหญ่เกินไปแล้วไม่มีคนนอน เพราะเขามีหลายหลังนะหลายห้องใช่ไหมใช่หลังที่อยู่นี่ไหมเนี่ย
ใช่เจ้า
ฮะ
ใช่ครับอันนี้109ที่อยู่นี่
เอา109ตรงไหน
109
109นี่ใช่ไหม
นี่ทิ้งไว้
314นี่อยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ใช่ไหม
แม่แต่ง
แม่แตงแล้วมีคนอยู่ไหมตอนนี้
ปิดไว้
ปิดไว้สงสัย
สงสัยมีคนมา
ไปด้วย
ไปอยู่แล้ว
มีคนมาอยู่แล้ว
ไม่มีใครอยู่แล้วสงสัยมีอะไรมาอยู่แล้ว
มีโต๊ะโต
นี่ต้องโตแล้วมันได้ไปพอไปใจไปพอไปอย่างไร
ก็มีไปบ้าง
ไปบ้างก็ปิดไว้อยู่นั่นแหละบางที
เขาก็มาเช่าไว้ขิงอยู่
อ๋อเขามาเช่าไว้ใช่ไหมบ้านที่เขาเช่านะโอเค407
ไม่มีคน
เป็นเท่าไหร่11ใช่ไหม
11
112อีกบ้านนี้เลข2เป็นไงบ้าง ใคร
เจี
ของใคร
ต่างคนต่างอยู่
เลข112อยู่ก็ได้นะอยู่ก็ดีนะเลขเนี่ย112ไม่รู้ถ้าของโกตุ้ยนี่ไม่รู้นะศูนย์ไม่ดีนะต้องเอาทองไปแปะให้ศูนย์เนี่ยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมีเสริมนะมีเสริมบ้านเลขที่ถ้าโกตุ้ยเนี่ยแกจะทำบ้านเลขที่ใหม่ แต่ที่มันอะไรนะที่บ้านของจริงสำนักงานทะเบียนบ้านกันนี่แกจะมีอะไรนะ6989อะไรไม่รู้ของแกจะมีไม่รู้ใครสนใจจะซื้อก็ ติ๊กติ๊กแกได้นะแกไปสั่งที่ไหนทำเป็นแบบมันแบบป้ายรถป้ายทะเบียนรถอะไร นี่ อันนี้407นี่ เมื่อกี้บ้านใครยกมือมันจะมองไม่เห็น
อาจารย์11 2นี่บ้านอะไรนะอยู่ยังไงนะ
112อ่ะ
ครับ
112ก็อยู่กันด้วยแบบอันนี้หน่อยนะก็
อันนี้อันหน่อยอันนี้คืออะไร
112ก็นี่ไงของเราเนี่ย29อันนี้บ้านของเราใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่ไง29112นั่นไงก็ถือว่าเราต้องยอมอ่ะต้องยอมกันหน่อยไปหัวแข็ง
บ้านก็ต้องยอมนะหมอ
นะบางทีหนึ่งกับหนึ่งมันต้องยอมกันนะ
อันอยากจะยอมให้หมดจบ
เนี่ยต้องยอมไปหมดตัวเสี่ยงนะ
ก็ยอมไปก่อนนะคะ ยอมมาเถอะครับ
ไม่ยอมไม่ยอมก็ตีหัวกันตายเลยนะ
ไม่ยอมเดี๋ยวไปบ้านไหล
โอเคเรามาดู128บ้านหงหรือเปล่าเนี่ย
128 11 2เหมือนกัน
10 11 12 10อะไรนะ
13ครับ
10 11 12 13 เอ๊ะทำไมมีแต่134เนี่ยงวดนี้ออก134แล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ของใคร ก็ของนี่ป่ะของคุณนุชว่ะของใครเนี่ย
ไก่เอง
ใช่
ฮะคุณไก่
ไม่ใช่
อันนี้พักไหม พักไม่พักที่นี่ไหม
ไม่ได้พักครับ
นี่ก็เป็นบ้านเช่าเหมือนกัน
ไม่มีคนอยู่
อุ้ยเอาอะไรเนี่ยไหม ทำไม สองหลังนะไม่มีคนอยู่แล้ว
ประกาศขายอยู่
ประกาศขายอยู่ เลขสี่นี่มันเหมือนกับไปอยู่มันก็เหมือนกับมันขาดความอบอุ่นอ่ะ
มัน
สังเกต
มีคนเจ้าของไปอยู่แล้ว
แล้วก็บ้านหลังแบบเลขสี่เนี่ยมันต้องอยู่กันเยอะๆมันถึงจะอบอุ่นแต่ถ้าอยู่คนสองคนเนี่ยมันรู้สึกมันวางเวงหวังเวง เพราะมันใหญ่ด้วยมันรับผิดชอบด้วยอะไรด้วยเนี่ย
บ้านมันใหญ่
โอเค
พลังหนัก
109เป็นเท่าไหร่
10 1
10 อันนี้ของกันของบ้านเรากัน
ที่อยู่เอ็มโอ๊ตเนี่ยครับ
เอ็มอาวุธ เลขหนึ่งนี่ดีนะทำไมถึงดีอยู่โดดเดี่ยวต้องเล่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว <laughs> อยู่คนเดียวได้ไหม
อยู่สองคนครับ
อยู่สองคนอ้าวไม่ใช่ว่านั้นไปแล้วไม่ใช่ คนละหลัง
ตอนนี้อยู่สองคนนะ
ตอนนี้อยู่สองคนอยู่ใช่ไหม
กับมอง
เมื่อก่อนนี้อยู่คนเดียวไหม
เราไปเย็นมาก
ตองหนึ่งตอง
นะ เลขถ้าหนึ่งเนี่ย112เนี่ยจะยอมต้องยอมกันถ้า101เนี่ยบ้านหลังนี้จะมามีความหมายโอ้โหแต่ละคนนี่หัวแข็งทั้งนั้นเลยไม่ยอมใครเลย
ไม่แต่ลูกน้องอะครับ
แล้วดูรหัสชีวิตเราไหมชีวิตเราเลยเนี่ย369ใช่ไหม19101ไหม นะก็หนีไม่พ้นบ้านนะแล้วเราอยู่บ้านหลังนี้เราชอบมากๆเลยรู้สึกไหมชอบไหม จะชอบอยู่หลังนี้ไหมไม่ค่อยจะไปที่อื่นนะ อะไร
เขายังไม่ให้ไป
อันนี้บ้านหนู
เขายังไม่ให้ไป
เขาบอกให้ขายก่อนแล้วค่อยไป
อะไร เดี๋ยวกันเอากระดานกันกระดานเยอะเลยเนี่ย
เราต้องรอให้กระดานหมดก่อน
หน้ากันเดี๋ยวกันโอเค
เราหมดกระดานก่อน
อะไรนี่อะไร
จาก 109นะฮะมันหมู่12แล้วอาจารย์
13
โอ้
3
แฮมเยอะอยู่ค่ะแฮมเพิ่มอยู่
ถ้าหมู่นี่ ถ้าหมู่เราจะไปบวกก็ได้ไม่บวกก็ได้บวกก็ถ้าหมู่นี่มันจะใหญ่หน่อยใช่ไหม
แฮมเยอะอยู่
มันก็เป็นอันนี้
ต้องดู
ถ้าหมู่บ้านนี้ถ้าเราสมมติหมู่2หมู่9แต่หมู่9นี่ดีไม่ดีหมู่นี่จะเป็นชอบทำบุญสุนทานปฏิบัติธรรมหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน
ข้างเดียว กินน้ำอุ่นดีกว่า น้ำร้อน
ศาสนาพุทธหมดหรือว่าเป็นคนเคร่งครัดอะไร
กินน้ำเย็นไม่ได้ไอ
วัดมีงานวัดวันพระวันโกนวันอะไรโอ้คนเต็มวัดเลยเจ้าวัดดีใจ แต่ถ้าหมู่11นี่เป็นไง หมู่11คนหมู่บ้านนี่เป็นไงบ้างอ่ะ ถ้าหมู่นี่เราต้องเอารวมไปนะเราดูทั้งอะไรนะ
หมู่บ้าน
บริเวณบ้านเลยตรงนี้อาจจะมาหมู่2เนี่ยตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยอะไร บ้านนี่มันแค่หลังเดียวหมู่นี่มันต้อง เยอะหน่อย ถ้า11นี่แค่ว่าหมู่นี่ก็น่าจะคือว่าต่าง ทุกคนเนี่ยไปมาหาสู่กันได้ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อะไรนะอ้าว47เป็น11เป็น2ใช่ไหม เป็นไงบ้างโอ้ยทำไม1 1 2 1อันนี้ออกแน่งวดนี้ หมู่2ของใครของใคร
อ๋อบ้านย่า
บ้านย่าใช่ไหมก็อยู่ด้วยกันรักกันดีกันดีใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าหมู่7เนี่ย หมู่7นี่ หมู่บ้านเนี่ยระแวงกันมากว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขโมยของกูเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาเด็ดยอดผักข้างบ้านเราเลยว่าอะไร
ไม่ไว้วางใจ
ไม่ไว้ใจกันเท่าไหร่นะหมู่บ้านเนี่ยชอบระแวงกันตลอดเลย มีไหมมีไหมอาจจะมีระแวงหรือว่าหมู่บ้านหรือ
ก็ ไม่ค่ะมันเป็นแบบแบ่งกันนะคะพระอาจารย์
แบ่งปันกันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะแบ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งอาจจะเป็นสาม
แต่รวม
พักอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ใช่โอเคแล้วหมู่บ้านเลข7เนี่ยจะหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่ให้ความรู้มีปัญญาชอบแบ่งปันความรู้อะไร7ในความรู้อะไรเนี่ย
ค่ะ
โอเคหมู่6นี่สงสัยเป็นอะไรนะรักษาหมู่บ้านนี้ตำบลนี้มีแต่ร้านนวดเข้าไปในซอยมีแต่ร้านนวดมีแต่อะไรนะมีแต่อะไรนะมีแต่เกี่ยวกับเรื่องรักษานะคลินิกก็เยอะเสริมสวยก็เยอะละเกี่ยวกับอันนี้ ดีอ่ะ1504อันนี้เท่าไหร่ อาตมาลุกยืนนี่จะได้ไวนะ
1504
นี่เท่าไหร่
23ครับ 23 235
13 13บวก 7เท่าไหร่
235
2 3 5
9
โอ้บ้านหลังนี้ของใครนะ
23
โอ้แล้วในนี้เรามีไหมไม่มี มันไม่ได้เขียนใช่ไหมไม่มี ไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเก็บไว้ก็แล้วกัน บ้านหลังเนี้ย แทบไม่มีคนอย่างนะกุญแจคนละดอกห้อยคอเลข5นะคือว่าใครจะเข้าใครจะออกใครจะไปไหนไม่สนตัวใครตัวมัน เป็นไหมเป็นไหม
ก็ใช่ครับ
ฮะไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยไปอันนี้นะอิสระใช่ไหม ใครจะขึ้นเหนือไปใต้ไปไหนไปทำอะไรก็ช่างนะจะกลับมากี่โมงกับกุญแจคนละดอก วัดอาตมาที่ไต้หวันก็มันวัดอาตมาไต้หวันซันเซอร์เฮา เลขที่32ประตูวัดอะรีโมทอะถึงมีอะไรนะเมื่อก่อนไม่มีประตูเลยจะเข้าจะออกจะกี่โมงก็แล้วแต่จะกลับกี่โมงก็แล้วแต่ ตอนหลังหลวงพ่อก็ทำประตูรีโมทไป ประตูรีโมทเนี่ยที่จริงอ่ะพอทำประตูรีโมทกูที่เปิดประตูนะมันก็อยู่นะไม่ต้องปิดก็ได้แล้วก็พอเราเจอเนี่ยแล้วก็มือย้อนไปกดปุ๊บประตูมันก็เปิดแล้วเพราะว่าอิสระมากๆนะอยู่วัดอาตมาอยู่ไต้หวันนะอาตมาเลยอยู่เป็น 10-20 ปีอาตมาจะไปเรียนไปศึกษาอะไรกลับมาค่ำๆคืนๆไปโน่นไปนี่ไปเยี่ยมแล้วก็ได้บางทีไปเรียนรหัสชีวิตเนี่ยไปเรียนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งบางทียัน4 ทุ่มเกือบจะกลับถึงวัด5 ทุ่ม บางทีเนี่ยอันเนี้ยบางครั้งเนี่ยเขาจะ ชอบสอนตอนกลางคืนเราต้องไปเรียนกลางคืน เนี่ยเลข5ใครที่ตกเลข5เนี่ยมันก็จะอิสระ บ้านนี้อิสระคือว่าไม่ค่อยชอบไปจู้จี้จุกจิกกัน ถ้าจู้จี้จุกจิกเข้มงวดมากปุ๊บไม่มีใครอยู่แล้วต่างคนต่าง ไปเลย โอเคอันนี้เท่าไหร่
58
ทั้งหมด8ใช่ไหม ใช่ไหม4 5 6 7 8โอ้บ้านของใคร
หนูจะอยู่
อ๋อนี่ก็รวยเหมือนกันเนี่ย คุณศิลาจันทร์คุณ ศิริจันทร์ตรงไหน
แต่ไม่ได้อยู่ค่ะ
ไม่ได้อยู่เหมือนกันนะ268มีเหมือนกันนะไม่ได้อยู่แล้วไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
เช่าอยู่ในเมือง
เช่าอยู่ในเมืองอ๋อบ้านจริงไม่อยู่แล้วมีคนอยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มีอ๋อ แล้วให้ผีอยู่แล้ว <laughs> เนี่ยบางทีคนเราเนี่ยบ้านแล้วเมื่อกี้ลืมบอกไปไอ้พวกนี้บ้านมีเลข5เนี่ย อะไรนะมีบ้านแต่ไม่ชอบอยู่เป็นนอนบ้านคนอื่น แล้วรหัสอะไรที่ชอบมีบ้านอยู่ไม่นอนไม่อยู่เนี่ยก็รหัสเลข5เหมือนกัน ไม่ค่อยชอบอยู่บ้านตัวเองไปชอบอยู่บ้านคนอื่น ไปพักบ้านคนอื่นอันนี้ก็มีส่วนเลข5นะ อันนี้8นี่ที่จริงบ้านหลังนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ยถ้าอยู่นี่ได้สตังค์นะ มันอยู่ไกลในเมืองไปหรือเปล่า อ๋อไกลแล้วไม่มีใครอยู่เลย เนี่ยแปลกคนที่ไม่มีบ้านอยู่ก็เยอะคุณมีบ้านแล้วมาแล้วนะ ไม่ได้อยู่ก็เยอะ <laughs> เอา15อะไรนะ
6
156ถ้าศาสตร์โปรตุ้ยนี่ถ้าจำไม่ผิดนะศูนย์เนี่ยไม่ดีเดี๋ยวบอก ใครเคยเรียนมาใครฟังของโปรตุ้ยแล้วต้องเอาทองมาปิดอะไรเนี่ยเพราะอะไรบางทีบ้านเนี่ยถ้าอยู่เนี่ยไม่เหลือเลย ทำไมถึงไม่เหลือเพราะอะไรรวมแล้วได้อะไรเลข6เดี๋ยวคนนี้ก็มาขอเดี๋ยวนี้ก็มาหลอกแล้วก็เนี่ยเหมือนกับตอนเช้าเนี่ยเดินมาขับปั่นจักรยานขับรถเบนซ์มาจอดตุ๊บ แล้วเห็ด2 ถุง 20บางทีเราก็สงสารเอาละ มันมาทุกแต่แกดีใจนะเวลาจะมาสอนคอร์สเนี่ยเพราะอะไรเดี๋ยวกล้วยบ้างเนี่ยกล้วยในสวนก็กล้วยข้างๆนี่แหละเจ้าของสวนตรงนี้แต่มาขอซื้อสวนแกไม่ซื้อสักทีแต่อาตมาซื้อของแกหมดแกมาขายแต่มาไม่ว่าซื้อเอากล้วยเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยถั่วที่เราทานหมดเนี่ยก็ หิ้วมาถุงหนึ่งตุ๊ตุ๊ เอาไหมแล้วก็ว่าเรานึกว่ามีแค่ถุงเดียวนะแล้วก็เอาหมดเลยเอากี่โล10 โลโอ้ยแต่มันตายแล้ว10 โลกินยังไง โลละ40ไอ้หมอเบียร์ว่าจานอาจารย์อันเนี้ยตลาดมันถุงละแค่20 บาทโอ้ไม่ใช่มันไม่เหมือนกันอันนี้ถั่วดี แล้วก็ช่วยกันไปถุงละ40 บาทให้ไป200ก็ได้มา อันนี้บางทีเนี่ยคนแก่เนี่ยเราก็สงสารนะบางที เหมือนกับบางทีจะมาเห็นคนแก่เนี่ยจะมาก็ถ้าแกไปขายโยมแม่นะโยมแม่ไม่เอาเพราะโยมแม่อีนี่มันหมู มันวิ่งออกมาละ แต่มาขายแต่มาสงสารซื้อก็มาช่วยไป100 200 300ซื้อไป แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเอาน้ำผึ้งมาแล้วไม่แน่นะ
ขายได้
เราเตรียมตังค์ไว้เลยนะ อย่างน้อยอ๋อวันนี้ก็ได้ไปแล้ว200ยิ้มแล้วได้พอกินแล้ว ก็สงสารนะบางทีเนี่ยทำงานอะไรก็แค่ลูกชายก็ไม่เอา แม่ก็เนยอายุ70 กว่า
มันยังไงนะพี่
โอเคนะ156นี่เป็นไง
นี่ไง
รวมแล้วได้เป็น6เนี่ย
6แล้ว
ใครที่บ้านเอ้ยนี่บ้านหลังของใครนะ
ใส่แล้ว
บ้านนี้บ้านหมอ
หมอ
เลข6คือบ้านแล้วนะบ้านรักษาไหมเราดูไหมรักษาไหมมีไหน เลข6อันนี้ไม่มีเลข6 3 6 9เป็นบ้านที่โอ้โหเมตตามากเลยใครไม่มีของไม่มีข้าวจะกินไปเถอะรับรองได้กินข้าวหมดเรียกฟรี รักษาก็ฟรีนวดก็ฟรีไม่มีตังค์กลับบ้านให้ตังค์ไกลฟรี บางทีนี่มีแต่ให้อ่ะ ฮะใช่ไหม ฟรีหมดเลยใช่ไหมบ้านหลังนี้คือว่าต้องไปนั่งร้องเพลงที่นี้มีแต่ให้ มีแต่ให้แล้วก็บิณฑบาตไม่ว่าใครเดินผ่านไปผ่านมา ละพระบิณฑบาตก็เนี่ยใส่บาตรหรือเปล่าเนี่ย ทุกวันใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าเลข6เนี่ยเป็นบ้านที่ว่าต้องเสียสละต้องมีแต่ให้ เพราะว่าบ้านละให้แล้วก็บางทีมีเสียสละมีการรักษา ถ้าใครอยากจะ เป็นเปิดคลินิกเปิดอะไรเนี่ยก็ไปหาเลข6ไว้ เลข6ไว้ โอเค แสดงว่าถูกทางแล้วนะ เมื่อกี้ของเราเลขอะไรอันนี้ของ336นี่ใช่ไหมไม่ใช่ ของเราเลขไหน
หนู358
นี่358ตรงนี้ใช่ไหมใช่ป่ะ
ข้างล่างค่ะ3 39 12
อ๋อนี่ ไง246ไหม มี6ด้วยเห็นไหม เลข6เนี่ยไหม ก็อยู่บ้านหลังนี้ก็ดีแล้วไม่ต้องไปไหนละ ก็มีแต่ให้มีแต่ช่วยคนมีความสุขเนี่ย โอ้ยทำไมเยอะจังเลย อ่ะ10เท่าไหร่
156
156อีกอันนี้บ้านใคร โอ้อันนี้ก็บ้านหมออีกโอ้ทำไมนั่งใกล้กันทั้งแถวเลยเนี่ยบ้านหลังนี้อันนี้ก็156ก็เป็นสถานี ภูมิปัญญาเนี่ยเปิดนะประมาณ1 ปีสอนนักเรียนไปแล้ว300 กว่าคนนะรักษาคนประมาณ 10,000 กว่าคนโดยวิชาเป่าภูมิปัญญา
ด็อกเตอร์เฮาส์
ฮะด็อกเตอร์เฮาเนี่ยบางทีเลข6เนี่ยคือว่ามีแต่ให้มีแต่ช่วยเหลือคนนะ
ด็อกเตอร์เฮาส์
เนี่ยใครอยากจะเรียนเนี่ยคอร์สหนึ่งไม่แพงหรอก นิดเดียว 2,500 แค่นั้นแหละ รีบไปเรียนนะต่อไปจะ 25,000 นะบอกกันถ้าไม่ได้ไปเรียนนะเติมศูนย์ไปตัวหนึ่งไอ้ 2,500 เนี่ยยกถวายพ่อครูไปไอ้นะข้างหลัง 20,000 เนี่ยอาตมาเอาหมดเลย <laughs> ดีแล้วเป็นอะไรเป็นคลินิกเป็นสถานภูมิปัญญาสถานีภูมิปัญญาเนี่ย
9
รักษาคนช่วยคนดีแล้วนะหมู่สี่เนี่ยไหมเกี่ยวกับรักษาอะไรหมู่สี่เนี่ย
จิตวิญญาณ
<laughs> จิตวิญญาณหรือว่าวิญญาณหรือว่าอะไร วิญญาณหรือว่าใครไปในหมู่สี่นี่เยอะเลย พวกวิญญาณอยู่เยอะเลยนะเลยก็ต้องปรับเจรจาทางวิญญาณ
บ้านหลังนี้ อาจารย์บ้านหลังนี้เฮียนก่อน
ฮะ
อาจารย์ไปเราคุยกับอาจารย์ไป
โอเค
เงี้ย
โอเคอันนี้268 เอ้า
เยอะมากเลย
มีแล้วไม่ใช่เหรอ
มีคนไปขโมยของอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อ
โดนหมด
นี่ของเขา
ใช่
อ๋อ
ขโมยเก็บผลไม้
2828 101 ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้อยู่เหมือนกัน
แก่ผักโดน
ไม่ได้อยู่ครับเป็นบ้าน
โดนหมด
เอ๊ะทำไมบ้านเท่าแก่นี่ไม่ได้อยู่สักทีอะ
แต่ครอบครัวแต่ละอย่าง
ให้เช่าก็ไม่ได้เช่าเลยปิดไว้เลย
ครอบครัว
ครอบครัว
ไม่มีใครกล้า
พี่สาวอยู่ครับ
พี่สาวอยู่เหรอ
ขนาด
เดี๋ยวน่ะรวมแล้วเท่าไหร่เนี่ย
28101 ครับ
นั่นสินั่นสิ
ฮะ
28101
28101อ๋อเลขหนึ่งนะ
ใช่ไม่ใช่
แสดงว่าอยู่คนเดียวพี่สาวเฝ้า
เออวิญญาณ
ครับ
ว่าอยู่กับหลาน
ไม่ใช่ผีวิญญาณ
พี่สาวเฝ้าคนเดียว
พี่สาว พี่สาวเป็นทอม
ใช่
อ๋อก็เลยอยู่คนเดียว
อันนั้น
ครับมีแฟนเนี่ยครับไปไปมามา
ไปไปมามาอยู่คนเดียวเนี่ย
ใช่
ก็เนี่ยเพิ่งตัวเก่ายังอยู่เก่า เอหิอะไรนะตาหิตนานาโถ
ถ้าผู้หญิงอยู่ได้เหรอ
เลขหนึ่งนะ
ก็มีครูใช่
ถ้าเลขหนึ่งนี่สามารถชอบอยู่คนเดียวไปไหนไปคนเดียว
คนอื่นอยู่ไม่ได้
แต่ผมบอกไม่ได้อยู่บ้านแล้วไปนอน
ถ้าผู้หญิงอยู่เนี่ย เอาจะไม่อยู่
นะ
เกิน2 คืนแล้วนะ
อยู่ได้แบบ
นะไปกันนอน
อยู่เนี่ย
ไปต่อแล้ว
อยู่เนี่ยมันต้อง
28ก็นี่แหละมันเป็นอะไรนะ
ก็ถึงบอกไง
คนเดียวโดดเดี่ยว
ถ้าผู้หญิงมาสวดมนต์จะดีกว่า
โดดเดี่ยวคนเดียวเป้ใส่เป้ไปละไม่ค่อยชอบอยู่
ใช่
ไม่ชอบอยู่หลายคนอ่ะ
แต่บอกมันอยู่มาได้นะเว้ย
49เป็น 10 14
แต่อยู่ได้
145
145
หมดจ้ะเพราะว่าเขาสวดมนต์
บ้านหลังนี้เลข5ก็เหมือนกันของใคร
ก็ได้รับอานิสงส์ด้วย
หนึ่งเลข5มีหลายหลังใช่ไหม
หลังเนี้ยอยากอยู่ตลอด
เรามาอันนี้เท่าไหร่ เรามาดูหมดหมดฮะ
189 ครับ 189
นี่ 189แล้วก็1เลย
ดีจ้ะ ความรู้สึก บดีได้แล้ว บดี
19101
บดีก็มีที่อยู่
19101 ตอนนี้เราอยู่ร้านไหนเนี่ย
ผมเลข5บ้านเลข5นี่คือร้านนวดครับ
เลข5นี่ใช่ไหม
เอ้ยทับ5เอ้ยทับ1คือร้านนวดครับ
ทับหนึ่งเนี่ย
ทับ 5ทับ5อยู่ครับ
อ๋อทับห้า
ทับ 5 ผมอยู่เองคือทับ6 ทับ6 ลูกน้องอยู่ครับ
ทับห้านี่อยู่ อ๋อเราอยู่เองใช่ไหม อ๋อ แล้วก็ทับหนึ่งนี่ลูกน้องอยู่
เป็นร้านนวดครับ
ร้านนวดอ๋อร้านนวดทับหนึ่งลูกร้านนวด145ก็คนก็เข้าออกนะ เข้าออกว่าอิสระ เลข5นี่อิสระมันก็ไอ้อันนี้เข้าออกไปมา189นี่เลขเจ้าวาดว่าเจ้าสำนักเจ้าของร้าน มันเอามาแปลได้หมดเลยนะไม่ใช่เจ้าวาดนะเลยตัวเลขนี่มันดัดแปลงได้หมดเลยถ้าเราไปแล้วมันไหลไปของมันเองนะ189นี่เจ้าของร้านพักใช่ไหมรวมแล้ว ก็ดีไหมก็ใช้ได้นะ8เนี่ยเจ้าของร้านเจ้าเราดูแลแล้ว19101ก็เป็นร้าน โอ้
เป็นผมทำไว้ให้ลูกน้องนอนครับ
ให้ลูกน้องนอนโอ้ทำไมลูกน้องนอนดีกว่าเราอ่ะ
ย้าย
เอาป้ายพี่สลับป้ายสลับป้าย
บางที อาตมาเคยไปเจอนะบ้านเลขที่
เออสลับป้ายดีกว่าง่ายกว่า
เนี่ย19101ว่า1101ว่าอะไรเนี่ยแต่มาไปดูบ้านโอ้โหที่สิงคโปร์ ผมไปปุ๊บเป็นบ้านตระกูลเขาเรียกว่าถ้าบ้านเราเขาทำเกี่ยวกับอะไรขนส่งอ่ะเหมือนกับนิ่มซี่เสงอ่ะภาษาจีนนี่ไอ บริษัทนี่คือไปฉางชุน ไปฉางชุนอะไรนะ
ก็เจ้าของบ้านเป็นเจ้าอาวาส
ไปฉางชุนตระกูลเนี่ยโอ้โห
ก็ต้องนอนวัด
ทำอะไรนะทั้งเครื่องบินทั้งทะเลทั้งอะไรเนี่ยขนส่งเนี่ยโอ้โหแบบบ้านเนี่ยอลังการปกติสิงคโปร์เนี่ยเราจะมีที่ดินมีบ้านเนี่ยหลังประมาณแบบ ใหญ่ๆเนี่ยหาเจอยากมาก ตอนหลังจะมาไปตอนหลังเนี่ยปุ๊บพอดีไม่รู้ใครแนะนำไปนะเดี๋ยวนึกมาก่อนแกไปฝึกอะไรนะอะไรชี่กงอะไรมาแล้วมีคนลูกศิษย์ไปพอเชิญจะมาไปสอนที่บ้านจะมาตกใจเลยนะตอนนั้นแม่แกไม่สบายอยู่ จะไปนวดให้ด้วยแล้วก็ไปสอนแล้วแกก็ไปนั่งเรียนนะเรียนรหัสเนี่ยมีแต่แกจะเรียกแต่พวกแกมานะแต่ละคนเนี่ยโอ้โห
มหา
รวยมากเลยนะ พอดีไปสอนแค่ไม่กี่วันพบอังเปาเบิ่มเลย เวลาไปสิงคโปร์จะมาก็ชอบไปแวะหน่อยเวลาโทรเขาโทรมาว่าจะโทรบอกลูกศิษย์ว่าเอ้ยอาตมามาแล้วนะเขาก็โทรมาจะต้องไปเยี่ยมต้องได้สักประมาณ
12
400-500หรือว่าอันนั้น1,000 ดอลลาร์นะได้สบายๆนะคือว่าไปแค่คุยกันแป๊บเดียวนี่ตระกูลใหญ่มากเหมือนกับนิ่มซี่เสงเนี่ยแบบนี้ โอเคที่จริงบ้านเลขที่เขาถ้าจำไม่ผิดนะ19101หรือว่าอะไรโอ้โหอาตมาตกใจเลยเฮ้ยเป็นเลขอาตมาชอบด้วย มันก็ว่า มาเป็นคนว่าไม่ว่าอะไรนะถ้ามัน101เนี่ยแสดงว่ามันสุดยอดเลย แล้วก็ร้านหลังนี้บางทีก็เนี่ยแหละไม่ค่อยยอมใครร้านนักเรียนไม่ใช่
อาจารย์
พนักงานร้านก็แต่ละคนนี่หัวแข็งทั้งนั้นเลยไม่มีใครฟัง
อาจารย์ แล้วบ้านเลขที่อย่างเงี้ยผมจดเป็นสาขาบริษัทแล้วก็เปิดเป็นโรงเรียนสอนแล้วเปิดเป็น
ดี
อ่าอะไรนะ
เปิดเป็นโรงเรียนสอนนี่ดีเลย ให้ความรู้คนอันนี้ให้อาชีพคนอะไรเนี่ยเหมือนกับเขาเนี่ยดีไอ้หลังนี้ดีมากเลยเห็นไหม
ผมเปิดอยู่อ๋อ
เลขหนึ่ง
มันเป็น246ด้วยไหม เกี่ยวกับการรักษาสอนนวดสอนอะไรเนี่ยได้เลย โอเคอีกนิดหน่อย อะไรนะ
57 67
57เป็นเท่าไหร่
123
1 2 3ของใคร
สอง
โอ้อันนั้นน่ะโอ้บ้านหลังนี้พูดกันไม่รู้เรื่อง
จริงจริงบ้านหลังนี้อยู่โอ้ยทะเลาะทุกวัน
เหนื่อยเลยบางทีเนี่ย1กับ2กับ3มี3ก๊กอ่ะคนนี้ก๊กนั่นคนนี้ก๊กเนี่ยพูดกันอย่างยังไม่มีใครฟังใครเลย
มันมีสามรุ่นมันก็เลยทะเลาะกันสามรุ่น
แล้วก็ไม่แน่นะบ้านที่พูดไม่รู้เรื่องพูดคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยปัญหาบางครั้งเนี่ยประตูอ่ะมันอาจจะชนกันเปิดประตูนี้ชนประตูนี้เปิดประตูนี้ชนเนี่ยมันเลยก็จะมีปัญหาเรื่องการพูดกันเจรจาดังนั้นทำฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยพยายามอย่าเปิดประตูชนกันให้
จริง
เลื่อมๆหน่อยนะถ้าเปิดประตูตรงกันมันเหมือนกับคนเนี่ยปากต่อปากมันอยู่หน้ากันปุ๊บเนี่ย พูดกันไม่รู้เรื่อง ก็ไม่ว่าเด็กไม่ว่าบางทีเนี่ยอย่างเขาว่ามันอายุมันต่างกันนะอันนี้วัย20อันนั้นวัย40อันนั้นวัย80เนี่ยเหมือนกันตำหนักอาตมาเนี่ยตอนนั้นอาตมาเอาเด็กโรงเรียนว่าเศษมาเรียนที่เนี่ยอยู่บ้านหลังไม้เนี่ย4คนแล้วเขาไปเรียน
บ้านที่ขาดความเมตตา
สารพีคลินิกอยู่นี่3 ปีโอ้ยอาตมานี่ปวดหัวเลยนะ
แต่ว่า มันเสียใจ ไปหูสองทางเลย
เพราะอะไรวะเด็กมันก็อายุ 40 10 กว่านะ
คุยกันไม่รู้เรื่องจริงกันนะ
โยมแม่ก็ 70 80 เนี่ยนะ
คนเราคนละทิศคนละทางแบบนี้เลย
ก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ลูกเรา
แล้วอาตมาบางทีก็ดุโยมแม่ ดุโยมแม่ปั๊บโยมแม่ก็น้อยใจร้องไห้อุ้ยอะไรวะมันไม่เข้าข้างกูไม่เข้าข้างเด็กเราไม่รู้นะตอนหลังอาตมาก็เลยอบรมเด็กว่าเอ้ยอาตมาจะไม่เข้าข้างเด็กละอะไรนะเลยก็อันนี้บางทีก็สงสารโยมแม่เหมือนกันนะบางทีเนี่ยตอนใหม่ๆนี่ก็เด็กมันขยันอะไรตอนหลังๆไปเนี่ยมือถือปั๊บเนี่ยแต่ละคนข้างมันก็ช้าสาไป เอาหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำไม
มันจอง
อยู่กันไม่กี่คนทำไมบ้านหลังที่เยอะจังเลย
พี่เก๋เขียนได้ด้วย
อ้าว38
38หนู
112
43/15
เดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีนี้
112 ครับอาจารย์
43/15
112
112
อันนี้ก็คุยไปแล้ว112นี่ใคร
หนู
112มี 112 48
แล้วก็ 48
ยัง
48
ของกันยอมกัน
โอ้บ้านนักแต่112นี่แต่บ้านหลัง112นี่อยู่กันดีเนาะ
ไม่48
กำลังทำอยู่ค่ะ
กำลังเริ่มมาระยะใหม่ยังมาแล้วเจ้า
คือบ้านเก่ามันมีอยู่แล้วแล้วหนูไปทำใหม่
48 123 บ้านที่พูดกันไม่รู้เรื่อง
ไปทำใหม่
ไปปรับปรุง
ชอบพูดมากเลย
ปรับปรุงมันก็ปรับปรุง
พออยู่ได้ค่ะ
แต่หลังนี้อยู่ดีนะเนี่ย
แต่ประตูก็ไม่ชน
เจ้า
112
กันไงอยาก
เนี่ยค่ะเดี๋ยว
นี่จะ
ให้อาจารย์
จะรอแล้วเดี๋ยว
ยอม
อธิบาย
จะย้ายค่ะ
กันหน่อย จะอบอุ่นหน่อย นะ
106ค่ะ
อันนี้แถม106นี่ไปไหน
7
106
7
7เนี่ย
บ้านนี้ระแวงกันก็สงสัยกันก็
ระแวงสงสัย
เออใช่ค่ะ
มีพ่อง
เหลือคนเฒ่าคนเดียวแล้วค่ะนั่นน่ะ
ไม่เนาะ นะ
ค่ะ
ชอบสงสัยเนาะชอบระแวงชอบขี้โมโหเนาะขี้มิ่งเนาะ
แม่น แม่นคนเฒ่าเออไหมค่ะ
เนี่ยบางทีเลข7นี่จะเป็นอารมณ์หงุดหงิดง่ายโมโหง่ายเพราะ7เนี่ยจะเป็นที่โมโหที่อันนี้ที่สงสัยขี้ระแวงต้องวันไหนอารมณ์ไม่ดีก็ต้องห่างๆมันก็แล้วกันเดี๋ยวจะโดนลูกหลง เลข7ว่าสงสัยระแวงบางทีนี่ เนี่ยมันอะไรนะก็อย่างว่านะบางทีเขาก็อยากจะสอนลูกสอนหลานนะแต่บางทีลูกหลานก็ไม่เอาอ่ะนะ เราก็เข้าใจอันนี้รวมได้เท่าไหร่
404ครับ
404ของใคร
หนู
อ๋ออันนี้อีกอ่ะ
อันนี้คอนโดกรุงเทพ
ทำไม อ๋อคอนโดกรุงเทพไม่มีใครอยู่
ค่ะ บะมี
ไม่มี
ไปไปมาค่ะมีไปไปมา
อ๋อไปมา
ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่
ช่วงนี้บะมีคนอยู่
เวลาไปอยู่ปุ๊บแบบเงาเงากลัวๆอ่ะ
เออ
นะ
ปกติถ้าหนูไปก็นอนหลับปกติ
เดี๋ยวนอนรับปกติอ่ะอ๋อ404 นี่เป็นเลขอะไรนะ
บ้าน ขาดความอบอุ่นขาดความอบอุ่น
เป็นเลขขาดความอบอุ่น บางทีไปนอนอยู่โน่นคนเดียวคิดถึงพ่อคิดถึงลูกคิดถึงโอ้อยู่นี่ทำไมมันสงบสงบไม่มีเสียงอะไรเลย
หนูเนี่ยชอบนะก็สงบ
ได้พักผ่อน ชอบอ่ะ
อยู่พูดถึงว่าสงบดีแล้ว
เพราะมันสงบสงบขนาดเลยมัน202นี่ว่าสงบแล้วนะเจอ404นี่สงบแบบเย็นเฉียบเลย
เยือกเลยอะ
ไม่ใช่นะ
เยือกเลยใช่ไหม
สงบนะโอเค15อะไรนะ
157
เป็นเท่าไหร่
3 134ครับ134
4
134อีก บ้านใคร
อันนี้อยู่หน้าตำหนัก
อยู่134นี่อยู่กันเยอะว่าอยู่กันกี่คน
สองคน
2 คนอ่ะ
บางทีก็คนเดียวบางที
บางทีก็คนเดียว
บางทีก็ไม่มีใครอยู่
ก็ไม่มีคน
บางคนก็ไม่คนแล้วไปไหนอ่ะ
เดินทาง
เดินทาง134นี่มีเยอะเลยนะรอบเนี้ยวันเนี้ย
ขาดความอบอุ่นอีกแล้วที่ส่ง 404
134 นี่เยอะมากเลย ของเราอยู่ตรงไหน
134
ไม่รู้นะ
ข้างล่างสุดค่ะ
ล่างสุดนี่
เวลาพี่
อ๋อไม่มี 134 ไม่เป็นไร
เวลาพี่อยู่ปลาเนี่ย
ก็ขาดความอบอุ่นหน่อยนะ